ถอดปลั๊กนี้เลย
เสียบนี้จะใส่กล่องละ
เอาอย่างครับ
หลังจากที่จูนเสร็จแล้วเอาเลย เก็บนิดนึงนะเป็นก๊อป โอเค ถือโน้ตบุ๊ก
เช็ค ล็อกให้เรียบร้อย
ป๊อป ดูความเร็วไปให้ด้วยนะ ชมหน้าพี่รูปหล่อเจ้าของรถ
มาดูอ่ะดูกระจกใส่เกียร์
เสียงเปลี่ยนแล้วฮะใส่กล่อง รู้สึกได้อย่าง ชัดเจน เดี๋ยวดูความเร็วผ่านหน้าฮะ อันนี้ระยะผ่านหน้าน่าจะ400 เมตรพอดี เสียงคนละเสียงเลยครับมาแล้วครับ ฟังเสียงครับ คนละเสียงครับ รอบเดิมๆความเร็วได้120ครับเมื่อกี้ในระยะทางตรงนี้ เดี๋ยวมาดูหลังจากใส่กล่องแล้ว ความเร็วจะได้เท่าไหร่
อยากจะดิฟอีกอยากจะดิฟอีก
ใครพี่
เดี๋ยวดิฟปิ้ง เวต้าแล้วตะแคงข้างเลย
ได้130กว่า
เท่าไหร่นะ
130กว่า
130กว่าเท่าไหร่
32
132นะ
แต่หมอ
จากเดิมมัน120
จากเดิม120
ครับ
แต่การใส่เกียร์เร็วขึ้น
ใช่กระชับขึ้น
ออกตัวเร็วขึ้น
เสียงเปลี่ยนไหมพี่
เพราะว่าสังเกตดูจากตอนใส่เกียร์ไอ้ตอนแรกๆอ่ะ มันจะคือยาวออกจะยาวออกไปเรื่อยๆแต่นี่มันอืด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 มันจะสับไปเรื่อยสังเกตดูจากเสียงเครื่อง
ครับ โอเคครับ